สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้อยู่กับ หัวหน้าจร๊ยสายโหด โอ้โห FC สังเกต เจ้าฟันปีศาจเด้อดูอะ โอ้โห แลบเลยทุกคนเอ้ย โอ้โห เจ้าฟันปีศาจเงาวับเลยอะทุกคน ดูสิ แหมรับฟันคอยแล้วนะจ๊ะ รับฟันคอยทีมงานแล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะสายจวดจ๋า โอ้โห ไม่รู้สิคอยดูพี่จอย คอยดู เดี๋ยวเขาบอกมั้ง เดี๋ยวเขาก็ส่งสัญญาณบอกเราเลย อ่ะ เราก็อยู่กับหัวหน้าจร๊ยนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังเริ่มวางแผนงานคอยแล้วจ้ะ เนาะ เพราะว่าพี่ช่างก็ยังไม่มา เนาะเราก็เอาแค่ พอดีพอดีของเราไปก่อนกะประมาณระยะทางไว้ก่อนเนาะคอยดูว่า หัวหน้าจร๊ยคิดแบบไหนทำยังไง เพราะว่าสำหรับสไตล์เจ๊พึ่งแล้วคือ ไม่รู้เลย โอ้ เอาใหม่สิ กล้าเหรอ กล้าบอกอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเดี๋ยวสาวอ่อนร้องไห้นะจ๊ะ แซวกันไป โอ้ยแต่ตายแต่ตาย อ้าว หัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ยท่านเล่นไหลสาแล้วหรือ แสดงว่าท่านจะ มีทางขึ้นทางลงทางนี้หรือเปล่า ท่านต้องวางแผนอะไรไว้แน่นอนเลยไปเราไปหา หัวหน้าจร๊ยดีกว่า เนาะ ไปตามติดชีวิตหัวหน้าจร๊ยหน่อย โอ้ แบบไหนเนาะหัวหน้านี่ฮะ บรรยากาศตอนนี้ร้อนระอุมากเลยทุกคนเอ้ยกระเดาจะนับจะน้อยเลยเบาโปนเลยกระเดากระเดา แปลว่าร้อนนะจ๊ะกระเดาแปลว่าร้อนไปเจ๊พึ่งหาทางไปก่อน ไปอยู่ให้มันอยู่เหนือลม ไม่งั้นเราฝุ่นจากหัวหน้าจร๊ยเต็มๆเลย อ่ะ มา หัวหน้าจร๊ยจะทำอะไรยังไง โอ้ FC คิดไว้ยัง ว่าสระบ่อสระลูกเนี้ยหัวหน้าใช้เวลากี่วัน คิดคร่าวๆไว้นะคะทุกคนค่ะ สำหรับเจ๊พึ่งก็ ตอนนี้คิดไว้อยู่ที่2 อาทิตย์ เผื่อๆนะคะบวกลบได้ไม่เกิน3 วัน คิดไว้ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ เนาะ เราก็ จะ พยายามทำให้ เสร็จให้สวยให้เรียบร้อยให้เร็วที่สุด เพราะเราก็จะได้ไปงานต่อไปเนาะทุกคนเนาะ พาทีมงานทำงานไป โอ้โห ชอบใจมากเลยนะ ชอบใจตรงที่ฟันปีศาจเนี่ย ดู มันแวบเลยทุกคนเอ้ย มันแวบจริงๆอะ โอ้โห ได้ใจเจ๊พึ่งเต็มๆเลย <laughs> ฟันปีศาจก็ได้ใจเจ๊พึ่งนะคะคนขับก็ได้ใจเจ๊พึ่ง FC จ๋า อย่าว่าเจ๊พึ่งนะ โอ้ ทำไม โกยอันนี้ขึ้นมา กะว่าจะมีอบหรือเปล่า อบ อ้าวใส่ล่ะ บ่มีหยังเลยหัวหน้า บ่มีหยังเลยมิดซีรีเลย มิดซีรีเลยเด้หัวหน้าเอ้ย บ่มีหยังเลยนี่ โอ้ ลุ้นนะทุกคน เจ๊พึ่งลุ้น อยากให้มีปลาไหล เนาะ อยากให้มีปลาไหลมีปลา ถ้ามีไอ้ปลาดุกนะเอาไว้ต้มหม้อปลาร้า ตำน้ำพริกยอดสะเดาแซ่บบักคักเลยแม่นว่าพี่น้อง ปน เล่าเพิ่นว่าปน ภาษาไทยเพิ่นว่า น้ำพริก ปลาดุก เอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บมานี่คิดเห็นแต่แนวกินละพี่น้องค่ะ นี่ เอา หัวหน้าท่าน จะทำการแบบไหนยังไง เจ๊พึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้า ตามติดไปเลยตามติดเพราะว่า เรารัก FC ของเราเราก็จะต้องถ่ายตามติดเพื่อไม่ให้ FC เราขาดช็อตเด็ดแต่ละมุมมองเลยเนาะทุกคนเนาะนี่หัวหน้าไปตรงไหนเจ๊พึ่งไปด้วยตลอดเลยจ้า อ้าวแล้วก็ขอบคุณ FC นะคะที่ส่งกำลังแรงใจมาให้เราทุกคนทุกท่านเลยอันนี้ขอบคุณจากใจนะขอบคุณมากๆ ก็ เราก็ขอ ส่งกำลังใจให้ FC เหมือนกันนะคะอ้าว ว่าไง จะทำอะไรตรงไหนยังไงเนาะหัวหน้าจรวยนี่ ท่านคิดว่าท่านจะทำอะไรหรือเปล่าเนาะแบบไหน อ่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะคอยดูและคอยลุ้นต่อไปเนาะ ลุ้นกลับไปกับหัวหน้าจรวยนี่แหละ ลุ้นไปพร้อมๆกับ FC นี่แหละ ว่าตรงนี้ที่หัวหน้าโกยนี่จะทำอะไร แบบไหน การวางแผนของหัวหน้าจะประมาณไหนเนาะ ฝั่งทางด้านโน้นทำทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะยังไม่ดีเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่มีรถหกล้อมาเหยียบมาย่ำเนาะเลยยังไม่รู้ว่า จะเสริมเพิ่มเติมยังไงตรงไหนอะเดี๋ยวอันนี้เป็นพรุ่งนี้แล้วกันเนาะส่วนทางด้านนู้นนะคะ ทุกคนค่ะนี่ แล้วส่วนวันนี้ เราก็จะพยายามทำเก็บไว้พรุ่งนี้มันจะได้ทุ่นแรง พรุ่งนี้เราก็จะได้แบบพาทีมงานเราวิ่งดินเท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  ส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยส่วนที่ว่างตรงนี้แหละเอาไว้เทดิน เทดินไปหมดนี้เลยนะคะนี่เทให้เต็มบึ๊บเลยเต็มบึ๊บนะทุกคนโอ้ เทเสมอถนนนี้เลยนี่แล้วก็ ยาวมานี่ถึง สระนี่เลยประมาณนี้นะอันนี้บอกคร่าวๆก่อนนะแต่พื้นที่ที่จะเทเพิ่มตรงไหนอันนี้ยังไงยังไม่แน่ใจเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อย ติดตามติด เป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะคอยดูว่า ทางคณะกรรมการและผู้ควบคุมงานท่านจะให้ไปเทตรงไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้รู้เรื่องกันเนาะทุกคนเนาะ นี่โอ้โห ดินแข็งมากเลยทุกคนเอ้ย มีดินแข็งเยอะอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะเราก็จะได้ทำทางขึ้นลงได้สะดวกนะทุกคนเนาะใช่ไหม นี่ จัดหนักไปเลยจ้า เวลานี้ก็จะได้ยินเสียงแปรนแปรนเฮ้ย คิดถึงเสียงแปรนแปรนนะทุกคน ว่างมาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วนะไม่ได้วิ่งงานเนาะ ตอนนี้เราก็จะได้ เวลาแปรนแปรนอีกแล้ว เอาให้ สนุกสุขสันต์มันฮาไปเลยจ้า แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยทุกคนจ๋า เปรี้ยงเปรี้ยงมากๆเลย โอ้โห ดีที่มีลม <laughs> อย่าเอาร่มจะเพิ่งไปนะลมเอ้ย <laughs> โอ้โห ถือว่าลมก็ดีอยู่นะ เดี๋ยวเรามาสนุกสุขสันต์กันที่บ่อนี้นะคะทุกคนค่ะ หัวหน้าไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศที่หลับที่นอนด้วยหรือเปล่าหัวหน้า หัวหน้าจะเปลี่ยนไหม ถ้าเปลี่ยนเจ๊ผึ้งก็คงจะต้องขนที่หลับที่นอนมาให้หัวหน้าจร๊ย ขนเต็นท์มานอนที่นี่เนาะทุกคนเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศสักวันสองวัน นอนกับทีมงาน คอยดูก่อนเนาะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ คอยดูว่าหัวหน้าท่านจะว่ายังไง ถ้าไม่นอนก็ขับไปขับกลับ แต่รถแมคโครน่าจะอยู่ที่นี่แหละกับทีมงาน เพราะว่าทีมงานหกล้อน่าจะนอน คอนเฟิร์มมาว่า 100% เจ๊ผึ้งต้องขนสำมะโนครัวมาให้ทีมงาน ไว้ให้ทีมงานทำกับข้าวตอนเย็น แต่ถ้าเรานอนที่นี่เราก็ทำให้ทานได้ ตอนเช้าก็ร่วมด้วยช่วยกัน ทำอาหารกันกินกันเนาะทุกคนเนาะ สนุกสุขสันต์ดิ เจ๊ผึ้งคิดว่านะ หัวหน้าบอกว่าสระบ่อลูกเนี้ย สระลูกนี้ต้องดึงสโลปให้สวยๆ ต้องรีดให้เงามันแวบเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาส่งกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยตอนรีดมันแบบเนาะทุกคนเนาะ หัวหน้าก็จะงัดกลยุทธ์ของตัวเองออกมา ที่เคยทำเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูฝีไม้ลายมือของหัวหน้าจร๊ยในคลิปถัดๆ ไปนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามและคอยส่งกำลังใจมาให้เราทุกคนทุกท่าน เจ๊ผึ้งขอบคุณจากใจจริงนะคะทุกคนคะ แล้วเราค่อยเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ร้อนเกิน ขออนุญาตเข้าร่มก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ